วัดจีนประชาสโมสร เล่งฮกยี่ วัดบนท้องมังกรที่รัชกาลที่ 5 เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือน ภาพ วัดจีนประชาสโมสร เล่งฮกยี่ โดยวรวิทย์พานิชนันท์วัดจีนประชาสโมสร เล่งฮกยี่ วัดจีนในไทยที่ไม่มีใครเหมือนเชื่อมความเป็นจีนไทยได้อย่างลงตัว วัดจีนประชาสโมสร เล่งฮกยี่ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราถือเป็นวัดจีนวัดหนึ่งที่มีความสำคัญทั้งในแง่ที่ตั้ง เพราะตั้งอยู่บน ท้องมังกร และมีความเก่าแก่ยาวนานเนื่องจากอยู่คู่กับสังคมคนจีน คนไทยเชื้อสายจีนหรือแม้แต่คนไทยที่เคารพนับถือ มาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 วัดจีนประชาสโมสร เล่งฮกยี่ เป็นวัดที่ชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีนในฉะเชิงเทราร่วมกันสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้นิมนต์หลวงจีน สกเหง เจ้าอาวาสวัดเล่งเน่ยยี่ที่กรุงเทพมหานครมาเป็นประธาน ภาพ วัดจีนประชาสโมสร เล่งฮกยี่ ภาพโดยวรวิทย์พานิชนันท์เรื่องชื่อวัดเล่งฮกยี่ แปลว่ามังกรแห่งโชค ฮกคือโชคลาภ เล่งหรือเล้งคือมังกร ส่วนชื่อไทยที่ได้ชื่อว่า วัดจีนประชาสโมสร เพราะเมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดเส้นทางรถไฟสายตะวันออกกรุงเทพมหานครฉะเชิงเทราพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมวัดเล่งฮกยี่และพระราชทานนามวัดดังกล่าวที่หมายความว่าวัดแห่งนี้เป็นที่ชุมนุมของคนจีน ทั้งยังพระราชทานทรัพย์บำรุงวัดถึง 80 บาท ภาพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ในเรื่องศิลปกรรมและความศักดิ์สิทธิ์ แต่เดิมที่นี่ได้อิทธิพลรูปแบบทางศิลปกรรมมาจาก วัดเล่งเน่ยยี่เกือบทั้งหมดซึ่งเป็นศิลปกรรมจีนแต้จิ๋วไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนผังโครงสร้างหลังคา การจัดวางตำแหน่งรูปเคารพ รูปแบบอาคารภายนอก การประดับประติมากรรมตกแต่งหรือแม้กระทั่งภาพจิตรกรรม ทว่าต่อมาก็ได้เอาความเชื่อในพื้นที่มาผสมผสานกับของเดิม ทำให้วัดจีนประชาสโมสรมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ไม่เหมือนที่อื่นเช่นนำความเชื่อเรื่องจักรวาลของศาสนาพุทธเข้ามาด้วย นอกกำแพงและลานด้านหน้าของวิหารเป็นอาณาจักรขั้นกามธาตุ อาณาจักรแห่งความตาย แต่เมื่อก้าวผ่านธรณีประตูของวิหารหน้า ก็จะเข้าสู่โลกที่สูงกว่าคือโลกอาณาจักรรูปธาตุซึ่งเป็นที่อยู่ของเทพ นอกจากนี้ยังปรากฏการวางผังวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมในทิศตะวันออก และวิหารพระติจ้างอไอวงโพธิสัตว์ในทิศตะวันตก ซึ่งไม่เหมือนที่เล่งเน่ยยี่และอาจเป็นวัดแรกในไทยที่ทำเช่นนี้ ภาพ วัดจีนประชาสโมสร เล่งฮกยี่ ภาพโดยวรวิทย์พานิชนันท์ ผู้แวะเวียนมาที่นี่จะได้เจอกับสถาปัตยกรรม ศิลปกรรมและเทพเจ้ามากมายให้ได้สักการบูชา เช่นประติมากรรมท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ พระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ พระเวทโพธิสัตว์ พระสากยมุนี พระไภสัชยคุรุ แปะกงแปะมา รวมถึงกวนอิมพันมือและอื่นๆ ไม่เพียงเท่านั้นที่นี่ยังเป็นวัดจีนที่มีเทพไฉซิงเอียะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวย ที่คนจีนไทยต่างเคารพนับถือองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย วัดจีนประชาสโมสรจึงเป็นวัดจีนที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาเนิ่นนาน จนกลายเป็นพื้นที่ที่หนึ่งซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็น จีนไทย อย่างลงตัวในประเทศไทย